อัดเสียงครับ
โอ้
เอาตัวนี้อัด
ไล่ซ่อนนะเด่นไล่ซ่อนพวกนี้นะเด่นไล่เนี่ย
เป็นซ้อทั้งสาวบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเอาเนี่ยมาอัดอะไรอีกกัน เย็น
เอาบ่
อืมเลย
ฉบับย่อ <chuckles>
โอ้ย
ซอเสียงเศร้า
เพลงนี้มันเกิดจาก เกิดจากซอก็ได้แต่เพิ่นแต่งเนื้อใส่
เจ้าฮู้บ่ แม่นบ่
แม่นครับ
เสียงซอ
<coughs> ข้อยสิเอาไปประกอบหนังบ่เป็นหยังดอกข้อยกำลังสร้างหนัง
ตะวัน
ข้อยสิมาเอาขออนุญาตเจ้านี่ล่ะ
เสียงซอ พนา
จะแม่นเอ่อตามที่รู้มาเนาะว่า พอต้องหวดมันเป็นลายที่เพิ่นเล่นนะ
อืม
บัดนี้ก็ แต่งเนื้อใส่เนาะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นเสียงซอเสียงสาว
โอ
เป็นลายอิหยังนี่ล่ะจักอย่างเพิ่นมักเล่นนะ
้ ปกติเล่นซะก่อนจั่งค่อยมาแต่งเพลงใส่
ครับเกิดจากบรรเลงก่อน
อ๋อ
เกิดจากบรรเลงก่อน มาแต่งเนื้อใส่บรรเลง
อืม
เลยกลายเป็นเสียงซอสั่งสาว
อืม
ก็บ่รู้ลึกปานใดอะแต่ว่ารู้ว่ามันมันเป็นบรรเลงมาก่อนนะครับ
อืมเป็นบรรเลงมาก่อน
เป็นบรรเลงมาก่อน
ข้อยก็บ่ฮู้คือกันข้อยฮู้แต่ว่าเล่นยามใดข้อยอ่อนซ้อนยามนั้น
<laughs> ม่วนเด้อครับ
ม่วนคักอีหลี
ครับครับ
ซอนี่ปกติมันสิมีอยู่แค่สองสายเท่านี้แม่นบ่
แม่นครับ มีแค่สองสายนี่ล่ะ
มันตึงแบบใดวิธีตึงแบบใดตึงสายแบบใดแบบใดข้อยเห็นแต่เจ้าหมุนอันน้อยๆแอ๊ดๆแอ๊ดๆน้อยๆเจ้าหมุนแบบใด
ก็ อันนี้มันปรับละเอียด ตัวนี้ปรับหยาบ
<coughs> โอ
ก็ก็คือพิณสองสายครับ
้ โอ้
ต่างคือพิณสองสายของอึ้งของอึ้งคือกันนี่แหละ
อืม
ครับถ้าแม่นคิดเป็นโน้ตก็ สายหนึ่งมีสายสองก็สิเป็นลานะ
อืม
แต่ว่าเรื่องขั้นน่ะมันเราต้องกะเอา
อืม
เราต้องกะเอา ข้อดีของการบ่มีขั้นมันก็คือเลื่อนหาได้นะมันก็จะว่ามันรูดสายได้
อืม
รูดเสียงได้คันมีขั้นมันสิรูดบ่ได้
นี่ล่ะคือสิ่งที่ข้อยมหัศจรรย์ที่สุดนะ
มันมัน มันบ่มีมันบ่มีขั้นที่แน่นอนเราต้องกะเอานะ
นี่ล่ะหม้องข้อยอัศจรรย์แรง
เราต้องซ้อมหลาย <chuckles> ก็มีเพี้ยนแหน่แหละครับ
อืม
อืม คันซ้อมหลายมันก็เพี้ยนหน่อย <laughs> แต่ว่าเพี้ยนอยู่แล้ว มันบ่มีขั้นเราต้องกะเอาประสาทสัมผัสนะ
ให้ข้อยเอาไปประกอบฉากหนังนำเลยเด้อ
เอาเลยครับ <chuckles>
อืม เอาไปประกอบหนัง
มันมีเสียงพิเศษอยู่เดะ เอาอยู่บ่
เอาเอามามามา
มันเฮ็ดเสียงแนวอื่นได้อยู่เดะ
ได้ปะ
นอกจากรูดเสียงครับ
<coughs> เอ้าข้อยตั้งใจอัดเด้อบัดนี้เด้อ
อืม
เดี๋ยวข้อยเริ่มก่อน
เสียงผีเสียงหยังจั่งซี้นะ
เอาเด้อเดี๋ยวให้ข้อยเริ่มก่อนเอาเด้อเอานับหนึ่งถึงสามเด้ออ่ะหนึ่งสองสาม
เสียงโทรศัพท์
อืม
โทรศัพท์โบราณ <chuckles>
อื ม
อา
โอ้เอาไล่ที่แบบว่าเอาไล่ที่แบบว่าอ่าหลับตาเห็นอยู่ทงหน้าตอนนี้หลับตาเห็นอยู่ทงหน้าดนตรีที่มันประกอบกับทงหน้าแบบไล่เขาหลับตาลงแล้วท่านได้ยินเสียงซ้อตัวนี้ก็คืออยู่ทงหน้าเลยจริงๆนะ
อืม
มันมันมีปะ
มันก็สิเป็นพวกเกริ่น
อืม เป็นไร นี่
อืม เกินลอยๆ
สายลมว่าเนาะ อืมไปบาทที่นี่
ซ้อ ซ้อบ่ค่อยมีลายหลาย
อืม
บ่ค่อยหลายลายคือพิณดอกซ้อ
หนาว
อืม
ครับมันมาเล่นยาก
ใส่แอร์บ่อยบ่อย
ต้นจอยนี่ก็หนาวแล้ว
มา นวลกันเท่าบัด
ไอ้บาดนี่ปะเนี่ย
หืม
สิเป็นกำลังใจให้ยังหนอบเด้อ
เอาเพลงใดก่อน
อันเดียวกับเงินให้หนูค่ะเป็นกำลังใจ
นี่ละนี่เนาะ
ขอความขังจากอาจารย์ทั้งสองกันตอนสิเข้าห้องอัดครับ
ครับครับของคลังของคลัง ของคลังก็สิเป็นซุ่มเท่านั้นแหละครับ
อ้าว แดงเลยบาดที่นี่ เอาให้ดี
ครับ
ลุล่วงไปด้วยดีแล้วบัด
อ่าถูกเสียงดีอยู่แล้วครับเฮ็ดเต็มที่นะครับ
อืมอย่างนี้แหละเต็มที่
เต็มที่เต็มที่เต็มที่
สุดยอดเลยล่ะ อืม
หนาวจังเลย
ลืมขาลืมขา
ขนลุกเลยเว้ย
ลิงก์มาใส่ลิงก์มาปรับขากล้องไอ้ให้พ่อหน่อย
ปั๊บ
ปรับขานี่
ปั๊บใส่เสียเลยบ่
มันตัวไหนลูก มาปล่อยหนูทำไง นี่วะ
บ่เป็นคือกัน
อืมเขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะเขาเป็นฝรั่งเนาะ ฝรั่ง ได้แล้วครับ ครับผม เนี่ยเสียให้เรา
อืมสิเขาไปอยู่เป็นหมู่พ่อแดงบ่
บ่ครับ
บ่ขายพ่อแดงอยู่คนเดียว
พอดี
แต่ตอนที่หนูเข้าก็ให้พ่อแดงไปอยู่เป็นหมู่
จะไปใจเพราะเดี๋ยวมันห่อน มันมาเป็นร่องอยู่หน้าโต๊ะ
ถนนสายแน่ โอ้ยหนาว
อุ้ยหนาวแล้วเนี่ย
ยืมเสื้อแน่
บ่ได้เปิดแอร์เลยคือสิหนาว
เอ้ยบ่ได้เปิดแอร์แต่เด็กโอ้ย ขนลุกเลย หนาวแห้ง
วันนี้บ่ได้เอาผ้าห่มส่วนตัวมาแต่มื้อนี้
อยู่รถค่ะ
<coughs> งั้นเดี๋ยวบ่เตรียมไว้
โอ้ยไปยุ่งหรอกปะโห
โอ้พี่นกยูง โอ้ย โอ้ยรู้ใจจริงเลย
เอาพี่มานั่งพี่ นั่งห้องน้ำกัน
จ้าพี่นกยูงเอามาให้หนูหรือเปล่า
สั่นล่ะจอยหลายกินหลายๆเอาขาตั้งฉันอยู่ไส
นอนพี่นกยูงก็ เด้อมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวให้พี่หอมหอมก่อนสิ
ว้า คือถ่ายรูปแต่ละที่เนาะ
อืมมันแบบต้องไก่
แต่งแล้วน้องกับชายคนที่รูปหล่อ
อ่า
สมกันคักน้อ
กล่องงามเลยนี่
เอาไอโฟนเนาะ
คนยองแซวแซวทั่วงา
อืมไปอยากได้กันไอโฟนเราบ่ทันมีเงินซื้อให้อยู่
น อายคนผู้แพ้ก็ได้การเชิญเหมือนกัน ถูกเชิญให้มาร่วมงาน เอาบุญแอวของน้องสาวไว้คนหลังไหล เขานั่งโต๊ะกินงานแต่ง อายยืนขาแข็ง ถือซองลีอยู่ข้างเสา
ไอโฟนสิบสองบอก
ไฟ บ่มีคนเอิ้นเชิญเข้างาน
โฟน
เหมือนแขกทั่วไป ทั้งหน้าลาทั้งเก็บทั้งอาย ต้องแข็งใจเดินเข้าในงาน
สิบสองมั้งเห็นแต่พิมพ์บอกว่าสิบสอง
เข้าในงาน แต่อายบ่มีหมองนั่ง ยืนเฮ็ดเก๊ๆกังกังงวกหน้างวกหลัง ทั้งท
อ่ะ
รมานถอย
ตั้งใจเอาใหม่ <coughs> ทีนี้เอาจริงแล้วนะ ไม่ต้องลองเล่นหรอก เพราะว่าเสียงมันมาแล้ว คุยกันมาตั้งแต่ในรถละเอ่อเพลงนี้ไม่ต้องยืดมาก เอาให้เข้าจังหวะก่อนอันดับแรก ให้เข้าจังหวะให้เป็นเสียงของมันไปก่อน
ครับ
นะเอาเป็นจังหวะ เอาจังหวะให้มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะก่อน ให้มันอยู่ในเส้นของมันก่อนเดี๋ยวเขาจะมาเจาะเอา
ครับ
อืมนะลองดู
นี่ที่ดาเรา เราแบบชิวๆค่ะ ชิวๆพอแดดอัดมือค่ะ
แต่งแล้วน้องกับชายคนที่รูปหล่อสมกันคักน้อคนยองแซวแซวทั่วงานอายคนผู้แพ้ก็ได้การเชิญเหมือนกัน ถูกเชิญให้มาร่วมงาน เอาบุญแอวของน้องสามวัย คนหลังไหล เขานั่งโต๊ะจีนงานแต่ง อายยืนขาแข็ง ถือซองลีอยู่ข้างเสาไฟ บ่มีคนเอิ้นเชิญเข้างานมือแขกทั่วไป ทั้งหน้าลาทั้งเก๊ทั้งอาย ต้องแข็งใจเดินเข้าในงา เข้าในงานแต่อายบ่มีหมองนั่ง ยืนเฮ็ดเก้เก้กังกังงวกหน้างวกหลังทั้งทรมาน ถอยมายืนข้างหัวบ่กล้าอ่อนอัวเจียมในสังขารพิธีกรประกาศในงานเหมือนส่งสัญญาณมาถึงตัวเฮา จบแล้วเนาะความรักเคยรอทั้งชาติมื้อนี้ตัดขาด ให้น้องมันยืนกับเขา เอิ้นกว่าน้องแล้วสิลอดหัวโลกคนไปเหงา สุขสาแฟนเก่า ใส่ซองแล้วอาย สิลา
เดี๋ยว
อ่าให้เขาจังหวะกว่านี้อีกจังหน่อย เดี๋ยวเราค่อยมาเอา เดี๋ยวเราค่อยมาเอาเอ่อลูกเหรียญมัน
ครับ
ตอนนี้เอาจังหวะมันก่อน คือเพลงนี้เนี่ย อ่าตรงที่อายยืนขาแข็งอายยืนขาแข็งให้มันเป็นประมาณนี้
ครับ
ถือซองลีอยู่ข้างเสา ไฟ ให้ประมาณนี้ให้เป็นธรรมดา อายยืนขาแข็ง แต่อายบ่มี บ่มีหมองนั่งบ่มีหมองนั่ง ก่อนประกาศในงานประกาศในงาน มันมีมีหลายจุดอยู่แต่พี่จดไม่ทัน อ่ะเอาใหม่นะเอาให้จังหวะนะให้มันเป๊ะๆนิดนึง จังหวะเป๊ะๆนิดนึงอ่ะ
แต่งแล้วน้องกับชายคนที่รูปหล่อ สมกันคักน้อ คนยองแซวแซวทั่วงาน